สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ่งISUZUธัญบุรีคลอง10ค่ะวันนี้นะคะกิ่งก็มาอยู่ในงาน Motor Expo นะคะ วันนี้เดี๋ยวกิ่งจะพาชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ ทั้งวันเลยแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในงานนะคะ มีรุ่นไหนเกรดไหนกันบ้างเดี๋ยวเราก็จะพาชมทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตอนเช้านะคะ อิซูซุนะคะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะถึงจะพาชมรอบๆ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกคร่าวๆนะคะสำหรับ Motor Expo นะคะ แต่ว่าใครที่มาไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เรามีแคมเปญสุดพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นในรุ่นของ 4 ประตูยกสูง 1.9 3.0 ตัว N ตัวท็อปเลยค่ะโฉมหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ 2024 เนี่ยค่ะแล้วเป็นโฉมหน้าทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นล้ออัลลอยนะคะขนาด18นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในของ Motor Expo ของเรานะคะปีนี้ เดี๋ยวหญิงพาไปดูชมภายในค่ะนี่จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วค่ะ ที่มาพร้อมระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังใช่ไหม เดี๋ยวเราไปต่อกันต่อไปดีกว่าเพราะว่ามีคนมาชมรถของเรานะคะ นี่นะรุ่นของตัว N นะคะ สีดำก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นด้านท้ายนะคะ ก็จะมากล้องที่ built-in มากับเบ้ามือจับของเราด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว N ด้วยนะคะเห็นไหมเอ่ย ค่ะ ไปต่อค่ะ ในส่วนของคันต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตู 1.9 ตัว L นะคะ ดูสิ ก็จะเป็น 1.9 ตัว L เดี๋ยวยิงพาไปชมภายในนะคะ พาไปชมภายในก่อน เบ้ามือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นของตัว L ตัวแอร์ของเราจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายมาพร้อมมัลติฟังก์ชันด้วยค่ะ ที่พวงมาลัยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้าลายพรีเมียม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสี่ประตู นี่ด้านหลัง เดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นกันบ้างนะคะลูกค้าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ เวลานี้ นี่จะเป็นสี่ประตูยกสูงเหมือนกัน แต่ว่าแต่งมาเรียบร้อยแล้ว จะเป็นล้อเอนโซนะคะ ตัวนี้ล้อเอนโซของ 20 นะคะ ใครที่สนใจอยากแต่งเราก็แต่งให้พร้อมจบ ตั้งแต่โชว์รูมเลยนะคะ แจ้งเราได้เลย นี่ก็จะเป็น 3.0 อย่างที่อธิบายไปเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของแคบยกสูงนะคะ 1.9 ตัว L สังเกตจากล้อแม็กได้เลยนะคะล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นขอบ 17 นะคะ เป็นก้านใบพัด ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยได้เปิดให้ดูภายใน ตัวยกสูงนะคะ จะมีบันไดข้างมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวออโต้ ภายในของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น New X Phantom นะคะ Phantom นี่ก็จะเป็นโซน New X ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ 1.9 Active ตัวเริ่มต้นนะคะ ก็จะแต่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่ Active ตัวเริ่มต้นนะคะ จะคงเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นภายในนะคะ ภายในของตัว Active โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเราจะไปแบบเร็วๆ เพราะว่าเราจะให้ดูบรรยากาศภายใน Motor Expo ในงานของเรานะคะ นี่อันนี้ก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วสำหรับสายลุยเลยค่ะ สวัสดีพี่ตุ๊ก โอเคอันนี้ก็จะคร่าวๆนะคะสำหรับงาน Motor Expo ของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะคะ คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาของเราแล้วนะคะถิงก็พาชมทั้งวันเลย อาจจะมีช่วงหนึ่งเนาะที่อาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะเราก็รับลูกค้าใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคนที่พลาดโอกาสไปแล้วนะคะถิงก็ยังมีแคมเปญสุดพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับโปรดอกเบี้ยพิเศษ 1.85 ลูกค้ายังคงได้รับอยู่นะคะแล้วก็ของแถมอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจISUZUป้ายแดงนะคะ ก็ทักมาได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น add ไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะถิงจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะคะ แล้วทักมาปรึกษาได้นะคะบ๊ายบาย